ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหูทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยครับจะพาพี่น้องมาสรุปเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับผมครับมื้อนี้มาเบิ่งกันครับพี่น้องมีทั้งหมดสิบห้าอาจารย์ดังครับผม ครับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับครับผมการสรุปแนวทางกันเนาะครับเนาะอ่ะรอแคปหน้าจอกันเด้อพี่น้องบ่าวแหลมจะนำตัวเลขแนวทางมาไว้หมองนี้ครับผม
เบิ่งกันเนาะพี่น้อง การเสียเวลา
ให้พี่น้อง
เตรียมก็จะเป็นคนอ่านนึกเอาแหละพี่น้อง
ครับ
เบิ่งไปนำกันนะพี่น้องเนาะ
ถ่ายรูปเลขลาวพัฒนาของช่องให้นะครับ
ครับนี่คือเริ่ม เจฝนนครปฐมนะพี่น้องเด้อ ครับพอแต้มไปที่อ่านเอาตั้งแต่ตัวเลขวิ่งนะพี่น้องส่วนตัวจับคู่ก็ตามนี้นะครับ เอาเจฝนนครปฐมบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับแปดพี่น้องศูนย์กับแปด ศูนย์กับแปดเอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาโดนพี่น้อง ไปต่อที่ปูห้าเจ็ดแปดพี่น้อง ปูห้าเจ็ดแปดบนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปดเอาลงคะแนน ครับ เอาส่วนจับคู่แล้วพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม เน้นเจ็ดสองแปดสองพี่น้อง ครับจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับประจำข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้อง สุดใจพารวยบนล่างวิ่งโลดเก้ากับสี่ ครับเก้ากับสี่ ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นเก้าหกตัวเดียวแชนแชนพี่น้อง แต่ว่าตัวบนเน้นเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มกับข้อขอบคุณหลายๆสุดใจพารวยเนาะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนาครับพ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งโลดห้ากับหก เอาลงคะแนนห้ากับหก ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้อง ครับเน้นที่ห้าแปดหกแปดนะพี่น้อง ครับตัวที่บนเน้นเฮามักเฮากะเอา ครับพอเตรียมกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง ครับปูศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ดนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ส่วนตัวเน้นก็ตามนี้ได้อพี่น้องเด้อ
กำลังอัดคลิปอยู่
ครับ
ใครส่งมาให้นะครับ
หกกับเจ็ดนะครับ
นะ
เอา อยู่ไสวะ
โอ้ยอยู่กับพ่อแต้มครับถ่ายรูปเลขผมส่งมาให้นะกำลังอัดคลิปอยู่ สรุปเล่าครับ
โอ้เอา เรียกกันของเราแล้วบ่
ครับครับครับเขียนมาท่านเพราะว่าตั้งกล้องแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปคนมึงเดี๋ยว
ครับครับครับ
หกกับเจ็ด ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ปูศรีสะเกษครับตัวเน้นก็ตามนั่นแหละเด้อพี่น้องที่พ่อเตรียมระบายสีไว้ ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสมหวังพี่น้อง ปูสมหวังบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับห้าพี่น้องศูนย์กับห้า งวดที่ผ่านมากับเขาหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อปูสมหวัง เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม เน้นศูนย์ห้านะครับ เอาควายปังๆอยู่เด้องวดนี้ ครับประจำข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะปูสมหวังนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูด ห้ากับหกห้ากับหก ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ครับปูโคราช ครับบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ด ครับ เอาบาดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะปูโคราชนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งพี่น้อง อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ ครับอ่าบาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม เน้นแปดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะพี่น้องเด้อแปดแปดน้ำครับ เตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรพี่น้อง อาจารย์กำแพงเพชรบนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ดแปดกับเจ็ด ครับหาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายกับเลขวิ่งเพิ่นกับเขาดีอยู่ได้พี่น้องเด้องวดนี้ให้มา บนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าแปดกับเก้า ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง บนวิ่งสี่กับห้าเอาสี่กับห้า ครับ เอาส่วนล่าง แปดกับเก้าพี่น้อง ล่างวิ่งแปดกับเก้า แปดกับเก้าครับ เอาส่วนนี้จากแคปหน้าจอนะครับเด้อ ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่เซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อเซียนนาดีแปดแปดซีซีเด้อครับเด้อนำถึก ครับบนล่าง วิ่งลูดแปดกับหนึ่งพี่น้องแปดกับหนึ่ง หาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นแปดสี่แปดห้าได้พี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากับห้าเก้าเข้าตรงๆนะครับเนาะเซียนนาดี แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อของพ่อแต้มพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเอาสี่กับห้า ครับ ส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ผิดพลาดประกันได้พอเตรียมกกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ชอบก็จัดเนาะพี่น้องเนาะขัดก็ผ่าน ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ของเซียนป่าตาลพี่น้อง เซียนป่าตาลบนล่างวิ่งลูดฟันที่สองตัวเดียวพี่น้องเอาลงคะแนนก่อนสอง โอ้ <laughs> มีหนึ่ง
<laughs> มีผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
เออ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง
อ๋อ
แคปหน้าจอนะครับเด้อฟันที่สองหนึ่งเน้นๆนะครับแปดสองอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง
รุ่นเป็นรุ่น
เอานี่คือบ่าวแหลมพารวยหรือว่าเซียนป่าตาลอยู่น้ำกันนี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับผมบานี้ที่มานับคะแนนเนาะพี่น้องพี่น้องบานี้ ครับมานับคะแนนน้ำกันว่า ตัวใดเด่นตัวใดบ่เด่นพี่น้อง
สองตัวเดียวของเบาแหลมเลยพี่น้อง
เอาบานนี้ ศูนย์ ศูนย์มีสามคะแนนนะพี่น้องเด้อศูนย์มีสามคะแนน หนึ่งมีสองคะแนน สองมีหนึ่งคะแนน สามไม่มีคะแนน สี่มีสามคะแนน ห้ามีห้าคะแนน หกมีสามคะแนน เจ็ดมีสี่คะแนน แปดมี
หก
หกคะแนนเก้ามีสี่คะแนน เอาฉะนั้นแล้วเรียงตามลำดับเด้อพี่น้องเด้อ แปด บานนี้ล่องลงมานี่คือหานะพี่น้อง หานี่หาคะแนน
เอามาไว้ข้างล่างแล้วเป็นยัง
ไว้ข้างล่างแล้วบ่
ครับ
ฟันตัวเดียวแล้วเนาะ
ฟันโดดตัวเดียวโดด
เออลองห้าก่อน
สายวิ่งสิบ่ได้คิดมากนะจัดเลย
ลองห้าลองเจ็ดเนาะ
ครับ
เก้าเอาบ่สี่คะแนน
เอาต่อไปเลย
เนาะ
ครับอีกตัวเดียวนึงนะ
อืม เอาตามนี้พี่น้อง
ครับ แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าครับพี่น้องเอาพิจารณาง่ายๆเลย
เออ มันต้องหลายตัวเลยที
ครับ ค่อยบ่ได้คิดหลาย
อืม ครับพี่น้องได้จังสี่ได้พี่น้องเด้อคะแนนเฮาก็เบิ่งนำกันแล้ว อันที่บ่มีคะแนนเฮามักเฮาก็เอานำก็ได้ เอาเด่นสุดๆคือแปดพี่น้อง แปดกับห้านี่ล่ะตัวหนึ่งแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าแปดก็มีหกคะแนน
ครับ
ห้าก็มี
หาคะแนน
ห้าคะแนนนี่ตัวหนึ่ง
ครับ
สำคัญคือกัน
แต่เก้ากับคู่แรกไงพี่น้อง
มันได้ออกแปดห้าห้าแปดนี่นี่
ครับเพราะว่าตามสรุปมา
อืม
ตั้งแต่สรุปมาเลยคือคู่นี้แหละพี่น้องคู่แรกครับ
แม่น
ที่ออกแทบแทบทุกการสรุปเวลามันเข้าครับ
แม่น
จะเป็นแบบคู่แรก
เอาแปดห้าห้าแปดพี่น้องจัดการ <laughs> เรือผิดพลาดประกันได้พอเตรียมก็กราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็ตามคะแนนเนาะพี่น้องเนาะบางที่คะแนนหน่อยก็มาได้
ครับ พิจารณาเบิ่ง
นะครับเอาขอให้เฮงๆรวยๆกัน มื้อแรงสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอๆกับพอแต้มอีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกเข้ามื้อแรงสองทุ่มครึ่งนะครับให้เฮงๆรวยๆกันทุกทุกคน สวัสดีครับผม
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับผมสำหรับการสรุปเนาะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนาครับผมครับสำหรับหลักแปดครับพี่น้องพี่น้องก็ลองครับผมจับตัวเด่นๆก็คือแปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านาะครับเนาะครับสำหรับในส่วนตัวบ่าวแหลมครับพี่น้องเวลาที่ครูบาอาจารย์เพิ่นจับมาสังเกตเบิ่งครับผมก็คือถ้าแปดมาเนาะพี่น้องครับก็ไล่แม่งแต่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองหมดแล้วพี่น้องครับลองพิจารณากันเบิ่งครับผมครับบ่มีคะแนนก็จริงเนาะพี่น้องแต่ว่า ความเป็นไปได้ เท่ากันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคนทุกคนครับผมปังๆขอบพระคุณครับผมสำหรับพ่อแต้มเนาะครับเนาะผู้เขียนครับผู้บรรยายแล้วก็ครับทุกๆอาจารย์ครับผมสิบห้าอาจารย์ดังครับผมครับ ขอให้คลิปนี้เนาะครับเนาะปังๆเหมือนเดิมครับผมครับบ่าวแหลมพารวยขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกับหวยลาวพัฒนาสวัสดีครับผม